สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักของความทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูออมจะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกทักษะค่ะ ในหน้าที่หนึ่งนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ อุปกรณ์ในการทำแบบฝึกหัดวันนี้ก็คือ หนึ่ง แบบฝึกทักษะนะคะ สอง ดินสอค่ะ สาม ไม้บรรทัดนะคะ สี่ สีไม้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปทำแบบฝึกทักษะวันนี้กันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะคำสั่งเขาบอกว่านะคะ นี่ค่ะ อ่านและเขียนคำแล้วโยงคำให้ตรงกับภาพและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาอ่านคำนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยประและโยงไปหาภาพทีละข้อนะคะ พร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากค่ะคำแรกนะคะ มีคำว่า นี่ค่ะ เด็กคำว่าเด็กอ่านอย่างไรนะคะสระเอ ดอเด็กกอไก่ ไม้ไต่คูนะคะ อ่านว่า ดอเอกอเด็ก ดอเอกอเด็กเอาละค่ะ เราจะมาเขียนนะคะ คำว่าเด็กกันนะคะ เขียนสระเอก่อนนะลูกนะ ดอเด็กค่ะ ม้วนหัวนะคะ โค้งขึ้น ไม้ไต่คูค่ะ แล้วก็กอไก่นะคะ เอาละค่ะ ดอเอกกอเด็กนะคะ เด็กๆก็โยงคำว่าเด็กนะคะ ไปหาภาพเด็กค่ะ เอ๊ะ ภาพเด็กอยู่ไหนนะ อ่ะ อยู่นี่นะคะ เราก็โยงเลยนะคะลูก โยงคำไปหาภาพนะคะ โยงจากจุดดำๆไปหาจุดดำๆด้านล่างเลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำต่อไปนะคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย ขออัวดอขวด ขออัวดอขวด เอ๊ะ เด็กๆ คำนี้คำว่าขวดในภาพขวดอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ด้านนี้นะคะ เด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดลงมา ทุกข้อเลยนะคะ เอาละค่ะ คำต่อไปนะคะ มีสระโอ ซอโซ ไม้เอก อ่านว่ายังไงคะเด็กๆ อ่ะ ลองอ่านดูสิคะ ซอโอ โซ ไม้เอก โซ เอาละค่ะ เด็กๆเขียนสระโอก่อนนะคะ ซอโซนะลูกนะ ซอโซหัวหยักๆ ลากลงมา ไม้เอกฝนตกหนึ่งเม็ดลงมานะคะ คำว่าโซ่เขียนแล้วเรียบร้อย เราก็โยงไปหาภาพโซ่นะคะลูก เอาละค่ะ ต่อมานะคะคำที่สี่ค่ะ มีสระไอไม้มาลายกอไก่ไม้เอกนะคะ เราจะมาเขียนก่อนนะคะสระไอไม้มาลาย กอไก่ค่ะ ไม้เอกนะคะ เอามาอ่านพร้อมกันนะคะเขียนเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่านสิคะกอไอไก่ไม้เอกไก่เอาละค่ะพี่ไก่อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหอยู่ด้านบนเลยนะคะ ขีดคำว่าไก่ไปหาภาพไก่เลยลูก จับไม้บรรทัดแน่นๆนะคะ คำสุดท้ายค่ะลูก มีงองูสระอูนะคะเด็กๆเขียนงองูนะคะ สระอูม้วนหัวนะคะ เอาละค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะงออะไรคะงองูสระอูอ่านว่างออูงูภาพงูอยู่ไหนลูกอยู่ด้านบนนะคะเอาขีดขึ้นไปเลยนะคะ เอาละค่ะเห็นไหมคะอ่านคำเขียนคำเรียบร้อยแล้วก็โยงนะคะจับคู่คำไปหาภาพให้เรียบร้อยและระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเห็นไหมคะครูอำนะคะระบายสีให้เด็กๆดูด้วยนะ ทำให้สวยนะคะทำให้สวยกว่าครูอำเลยนะลูกนะ กันบ้างคะวันนี้นะคะเราได้ฝึกอ่านคำหลายคำเลยใช่ไหมคะแล้วก็เขียนคำตามรอยประด้วยอย่างเช่นนะคะครูอำขอยกตัวอย่างคำว่า ขวดนะคะขอไข่ สระอัวดอเด็กอ่านว่าอย่างไรคะใช่แล้วค่ะอ่านสิคะลูกขออัวดอขวดนะคะคำนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ความจะถามหน่อยช่วงนี้เด็กๆเลิกขวดนมกันหรือยังคะอาจะเปิดภาคเรียนที่สองแล้วนะคะขวดนมเราไม่เอามาโรงเรียนนะคะลูกนะคะเราจะดื่มนมจากกล่องนะคะเพื่อที่ฟันของเราก็จะได้สวยๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะทำงานให้เรียบร้อยแล้วส่งมาในอัลบั้มนะคะคุณครูจะรอตรวจให้รางวัลเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะกวางขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ